ตำรวจนครบาลเจ็ดนะครับ อ่าที่คุณเดชาธรนะครับ เออบำรุงเมืองนะครับ คือหมายจับนะ หมายจับ
หมายจับ
อ่า
ข้อหาอะไรบ้างคะอ่านเลยค่ะ
คุณมีหมายจับ อ่า เลขที่สองหนึ่งแปดสี่นะ อ่าทับสองเอาสามของศาลอาญานะครับ วันที่ลงวันที่หกนะ วันที่หกสิงหานะครับ
ปีอะไรคะ
อ่า อ่าสองห้าหกสามนะครับผม
ค่ะ
อ่า
อย่างนี้ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ในในความผิดนะข้อหานะครับเอานิดนึงนะ อ่าร่วมกันกระทำให้ปรากฏแก่ประชาชนด้วยวาจา หนังสือหรือวิธีอื่นใด
พี่คะหนูรบกวนถือโทรศัพท์ให้แป๊บนึงเดี๋ยวหนูขออุ้มลูกหน่อยค่ะ
อันมี อันอันไม่ใช่เป็นการกระทำ
ถือโทรศัพท์ให้หนูแป๊บนึงค่ะ
ภายในความมุ่งหมายแห่งรัฐธรรมนูญนะครับ หรือ
หนูรบกวนถือโทรศัพท์เดี๋ยวหนูขออุ้มลูกก่อน
หรือไม่ไม่ใช่เพื่อแสดงความเห็น หรือติชมโดยสุจริตเพื่อให้เกิดความปั่นป่วนหรือ ระบาดกระเดื่องในหมู่ประชาชน
ค่ะ
ถึงขนาดที่จะก่อความไม่สงบนะครับ ขึ้นในราชอาณาจักรเพื่อให้ประชาชนล่วงละเมิดกฎหมายแผ่นดิน ร่วมกันมั่วสุมกันตั้งแต่สิบคนขึ้นไปใช้กำลังประทุษร้ายขู่เข็ญว่าจะใช้กำลังประทุษร้าย หรือกระทำการอย่างหนึ่งอย่างใดให้แก่ ให้เกิดนะครับ การวุ่นวายในบ้านเมืองครับ โดยเป็นหัวหน้าหรือเป็นผู้มีหน้าที่สั่งการในการกระทำความผิด
อันนี้คือ มาดักหน้าหมู่บ้านนะคะ
ร่วมกันจัดให้มีกิจกรรม ซึ่งมีผู้เข้าร่วม เป็นจำนวนมากในลักษณะมั่วสุมกัน หรือมีโอกาสติดต่อสัมผัสกันง่าย
ไม่ได้นะลูกนะ
ชุมชน
แผ่นดินเป็นคนเก่ง
ทำกิจกรรม
แผ่นดินคนเก่ง
หรือมั่วสุมกันณที่ใด ในสถานที่แออัด หรือกระทำการดังกล่าวอันเป็นการยุยงให้เกิดความไม่สงบเรียบร้อย หรือในลักษณะที่เสี่ยงต่อการแพร่เชื้อโรค การกระทำหรือดำเนินการใดๆ ซึ่งอาจก่อสภาวะที่ไม่ถูกสุขลักษณะ ซึ่งอาจเป็นเหตุให้โรคติดต่ออันตราย หรือโรคแพร่ระบาดออกไปฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อร่วมกันกีดขวางทางสาธารณะ จนอาจเป็นอุปสรรคต่อความปลอดภัย หรือความสะดวกในการจราจร หรือวางโดยวางนะครับตัวดีโดยวางหรือทอดทิ้งสิ่งของหรือโดยกระทำด้วยประการอื่นใด ร่วมกันวางตั้งหรือแขวนสิ่งใดสิ่งหนึ่ง หรือกระทำด้วยประการใดในลักษณะที่เป็นการกีดขวางการจราจรนะครับ ร่วมกันตั้งวางหรือกองวัตถุใดๆบนถนน ร่วมกันโฆษณาโดยใช้เครื่องขยายเสียง โดยกำลังไฟฟ้า โดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานหน้าที่นะครับ
มายืนนี่มายืนนี่
อ่า คุณเดชธรเนี่ยนะคือสิทธิ์ของคุณเนี่ย
ขาวอ่ะ
คือจะให้การหรือไม่ให้การก็ได้นะครับ อ่าคำให้การของคุณถ้าคุณให้การเนี่ย ก็ใช้เป็นพยานหลักฐานในการพิจารณาพิจารณาคดีได้นะครับ นะครับ อ่า <coughs> คือ ผมขออนุญาตนะครับ เชิญตัวคุณไปที่ทำการของพนักงานสอบสวน ที่มีอำนาจ
ที่ที่ไหนครับ
ที่มีอำนาจ อ่า
เดี๋ยวสนสำราญราษฎร์นะครับครับเดี๋ยว
เออ เออ
สน
ที่
ตอนนี้
สำราญราษฎร์
มีอำนาจที่มีอำนาจ
อ่า เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวพี่
ดำเนินคดีนะ
เดี๋ยวพี่พาไปลงประจำวันที่เมืองสมุทรปราการก่อนนะครับ
อืม อ่านะ
อ่าเดี๋ยวไปลงประจำวันที่
อ่า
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 สมุทรปราการนะครับ
สนอำเภอเมืองเหรอครับสนเมืองสมุทรปราการแล้วก็
อ่าครับที่เมืองครับแล้วก็ถึงจะไปสำราญราษฎร์
สนสำราญราษฎร์
ครับผม ครับผมครับครับ
อ่า ครับพี่
ต้องไปตอนนี้เหรอคะ
ใช่ใช่ไปลงประจำวันที่พื้นที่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 อยู่
อืม
คือหมายเนี่ยมันครอบ
ลงรับข้อหาเฉยๆเหรอคะ
อืมครับ
ก็ก็ตอนนี้ผมแจ้งข้อหาแล้วว่าในพื้นที่
ครับครับครับ
ครับผม
ที่ที่ที่เราอยู่
ค่ะ
นั่นเอง
อ่า
แล้วหลังจากนั้นเป็นยังไงเหรอคะ
ก็
อืม
เดี๋ยวประสานผู้บังคับบัญชาแล้วส่งส่งส่งมอบ
เดี๋ยวเขาก็เดี๋ยวประกันตัว
อ่าได้ครับ
ไปต่อไป
ได้เพิ่มไม่เป็นไรนะ
ได้ครับ
ไม่มีอะไรแป๊บเดียวก็
ไม่หรอก
รีบไปรีบทำจะได้เสร็จเร็วๆนะครับ
จะได้เสร็จเร็ว
ไม่มีอะไร
อ่าก็คือบอกแค่นั้นเนาะ
แล้วก็ต้องแบกลูกไปอย่างนี้ถูกไหมคะ
<coughs> ก็ไม่ไป
ก็ต้องล็อกตัว
เพราะว่าเพราะ
ก็ได้
นะครับ
ว่าจะคือจะเข้ามาตอนไหนก็ได้เนาะไม่ได้ไม่ได้สนใจว่ามีลูกหรืออะไรถูกไหมคะ
คือคือ
อืม
น้องเข้าใจการทำงานด้วยนะ
เข้าใจน้องเข้าใจครับมันมันเป็นเป็นการทำงาน
คือเราเราเราคือเราทำงานเราไม่ได้ว่าเออจะคือเข้าใจ
เราก็ไม่รู้ว่าจะพาลูกมาด้วยอ่ะเรา
ตอนนี้ตอนนี้ไม่มี
ตอนนี้คือ
ไม่รู้หรอก
เลยครับพี่ผมรบกวนพี่บอก
มัน
หนูว่าพี่รู้ค่ะรู้กันหมดแหละ
อยู่กับเมียครับแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเมียจะไป
เพราะว่ารู้ชื่อเล่นหนูขนาดเนี้ย
เดี๋ยวเมียจะต้องไปทำงาน
ก็ต้องรู้
ก็นี่เขาอยู่ในเขตที่อยู่ตลิ่งชัน
ใช่
เนี่ยเขาอยู่ตลิ่งชัน พ่อแม่อยู่อยู่สวนผักอ่ะเราก็เราก็พอรู้ข้อมูลอยู่
อืม
อืมครับก็ไปจำ
ไม่หรอกค่ะพี่ก็รู้ว่าอยู่ที่นี่ค่ะ
ครับ
อันนั้นไม่เป็นไรแค่สงสัยเฉยๆว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเมีย
ไม่
คือจะ
เมียน่า
เป็นไรนะ
มาตอนไหนก็ได้เพราะว่า
จะไปด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่บอกคนอื่นก็ได้ครับว่าว่าไปสำราญราษฎร์
หนูรู้ว่าพี่รู้ว่าทุกเช้าคือออกไปส่ง
เสร็จยังเสร็จยังเอ่อ
ครับโอเคครับได้ครับครับครับ
ไปฟังเสร็จแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาต
ขออนุญาตนะครับเป็นตัวนะครับ
ขอเปลี่ยนชุดก่อนได้ไหมครับพี่
นะ เดี๋ยว
ชุดนี้แหละชุดนี้แหละชุดนี้แหละไม่เป็นไร
ชุด ชุดเดี๋ยวเดี๋ยวคือหมายถึงว่าให้ทางทางอะไรเอาไปให้ได้
อืมอืมให้ไปด้วยได้เอาเอารถจอดตรงนี้ได้ไหม
เนาะ เออทางชุดทางอะไรเนี่ยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือพูดง่ายๆเนี่ยคืออืม
เอารถจอดไหนอ่ะเดี๋ยวไปด้วยไหมอ่ะ
ไปค่ะ
ไปด้วยเดี๋ยวขึ้นรถตู้พี่
เออเออ
นะ
เดี๋ยวผมเอารถนั่งรถไปจอด
เดี๋ยวเชิญขึ้นรถตู้นะ
กลับไปจอดที่หน้าบ้านได้ไหมฮะอยู่นี่
ต้องเอารถไปเก็บก่อนค่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้
เองซอย
พี่เข้าไปด้วยก็ได้ค่ะ
ได้ได้เดี๋ยวพี่ไปด้วยได้ไหมอ่ะ
อืม
ได้เข้าไปด้วยก็ได้
ครับเนี่ยมันซอยสี่เนี่ยครับจอดตรงหน้าปากซอยก็เจอบ้านแล้วนิดเดียว
โอเคโอเคครับเดี๋ยว เอาไปขึ้นขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขอนั่งไปด้วย
เดี๋ยวน้อง เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยว
ผมไม่เปลี่ยน
แป๊บนึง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 เดี๋ยวให้
น้องไม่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 ใช่ว่านั้นนะคือพี่
เดี๋ยวให้เจ้าที่ไปด้วย
อ่านั่งข้างหลังอ่ะนั่ง
ขอ เออพี่พี่
เออเออ
นั่งกับเมียผมเนี่ย
นั่งข้างหลังค่ะพี่
พี่ขอความร่วมมือแค่นั้นแหละนั้นนะ
นั่งไม่ได้ค่ะพี่ตรงนั้นน่ะ
ไม่ไม่อ๋อนะจะผมนึกว่าจะเอา
ไม่ค่ะซีทไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูอุ้มลูก
นึกว่าจะเอาน้องเขาเข้าตรงนี้
ไม่เป็นไรค่ะ
ให้ตำรวจผู้ชายผู้ชาย เดี๋ยวตำรวจผู้ชาย
น่ากินมากเลย เออ
ไม่พี่ขับรถตามไปก็ได้ค่ะมันไปไหนไม่รอดหรอกค่ะพี่
ขับรถตามไปก็ได้พี่ในหมู่บ้านมันออกไม่ได้ออกได้ทางเดียว
รถตู้ครับ
พี่พี่เอ๋พี่เอ๋ผมฝากผมฝากถ่ายถ่ายวีดีโอไปด้วยหน่อย
เขาไม่พยายาม ถ่ายเก็บไว้ทำไมเหรอคะพี่ อันนี้พี่มาเพราะว่ามีเมียถูกไหมคะก็เป็นก็เลยเป็นเจ้าหน้าที่ผู้หญิงมาถูกไหมคะ
ไม่มีอะไรหรอก
ไม่ถ่ายหนูกับหน้าลูกได้ไหมคะ
ได้
ขอบคุณค่ะ อ่าไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไรนะลูกนะ ไม่เป็นไรนะคะ หมายถึง
ให้ให้
ใช่
เออแฟนแฟนเออ
เกียร์ใส่ชุดอะไร
กางเกงขายาว
เออ
กางเกงไอ้นี่กางเกงวอร์มเอ้ยกางเกงสีดำข้างบน
ลิน
ไอ้ไอ้ที่มันไม่ต้องใส่เข็มขัดอะไรเพราะว่ามันต้อง
อ่ากางเกงวอร์มข้างบน
เสื้อ
อืม
เสื้อตัวนี้ก็ได้
ง่ายๆก็ก่อน
เอาเอาแจ็คเก็ตแดงแจ็คเก็ตแดง
อืม
เอาไหม
เก็ตไอแชมป์ไอ
ไม่เอาไม่เอาเลยเอา
ลินเหรอ
เสื้อเสื้อกางเกงวอร์มเฉย
เดี๋ยวเอาลงมาให้เลือก ฝากถือหน่อยนะ
เอาเสื้อผ้าที่จำเป็นนะน้อง
อ่า
นะ คือ
ออกมาคงจะยังอยู่หน้าบ้านกันใช่ไหมคะ
เอาเอาลูกมาเอาลูกมาเอาลูกมานี่เอาลูกมา
เออ
เดี๋ยวพี่ปิดประตูนะประตูกันนะ ถ้าไม่ก็เดี๋ยวเราไปประกันตัวมันก็จบแล้วจบแล้วนะไม่ไม่
เชิญขึ้นรถตู้เลยก็ได้ อ่า ฮะ ไปเชิญขึ้นรถตู้ได้ปะเดี๋ยวเดี๋ยวแฟนออกมา ไปไปนั่งรถตู้ไป ก็เดี๋ยวต้องไปโรงพัก เขาเขารอชุดแป๊บนึงพี่ รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงรอน้องแป๊บนึง
บอกก็เคลียร์เคลียร์ไปหน่อยนั่งนั่งนั่งตรงแถวหน้าก็ได้นั่งแถวหน้า
ฮัลโหลครับพี่แอน ครับ ครับ ครับพี่ อืมครับ ได้ครับ ได้ครับ
ขนมเอาไหมช่วยเอาช่วยเอาออกมา
ครับ ได้ครับพี่ ก็คือเดี๋ยวรอไปทางสำราญราษฎร์แล้วก็พี่เจจะมาใช่ไหมครับ โอเคครับ ได้ครับ ครับ อ่า มี มีแล้วครับ ครับพี่ รบกวนพี่ผมรบกวนบอกพี่ป่านได้ไหมครับ โอเค โอเคครับ อ่าอ่าอ่าได้ครับพี่ ครับ ครับสวัสดีครับ ตรุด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 
ก็ให้เขาไปรอที่สำราญราษฎร์เลยน้องนะมันเราจะไปจบที่นั่นเพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยเราแค่ไปลงประจำวันไว้แล้วก็ไปส่งที่สำราญราษฎร์ไปจัดการเรื่องกับมันอยู่ที่สำราญราษฎร์เลย
ใช่ครับ ได้ครับ อ่าได้
มันก็ได้จบเร็วมันไม่มันไม่มีอะไรมากเพียงแต่ทำให้มันครบขั้นตอนไม่เฉย
ได้ครับ
นะ
ไปไปหาเพื่อนหาเพื่อนมาหาเพื่อนมา หาเพื่อนมา ยิ้มหวาน คันนะลูก ทำไมคันอ่ะ
เอาวัตถุดิบรู้เลย
ว้าย แม่ช้าจัง แม่ช้าจัง ครับพี่ อ่า อืมอืมอืม อืมอืมอืม
นานแหละ
อืมอืม ก็เดี๋ยวใครไปไปก็ไปสำราญราษฎร์นะ
ไปปะ
ใช่
ไม่ไปเหรอ ตรงนั้น
อ่า ครับ ก็เดี๋ยวรอผมรอเปลี่ยนชุดอยู่ เดี๋ยวจะไปครับครับ โอเคพี่ก็ฝากเอ่อพี่ผมรบกวนฝากนิดนึงกระจายต่อไปให้ถึงทีมพี่พี่พี่ต้าหน่อย และพี่นาว อ่าบอกเออฝากฝากไอ้นัทก็ได้ฝากไอ้นัทบอกก็ได้ พี่ต้าพี่โจอะไรเงี้ยไอแอมอะไรเงี้ยได้ครับได้ครับครับ ครับ
พี่มาเลือกเสื้อผ้าตรงนี้มา
เอามานี่ก็ได้
มันเยอะเนี่ยพี่มายืนก็ได้
เอามาก่อนน้องใช้ใช้ที่จำเป็นเนี่ยที่ใช้จำเป็นเอามาก่อน
ไม่ก็คือแค่ทั้งเปลี่ยนเนี่ยแหละ
ไม่ไม่ผมเปลี่ยนเลยผมเปลี่ยนตรงนี้เลยพี่
เออเออเอามาก่อนเอามาก่อนส่งข้ามมาเลยครับส่งข้ามมาเลยครับ
อ่าอ่าบอกบอกบอก บอกว่าตัวไหนบ้าง
อ่า
ตัวดำ
ส่งข้ามมาเลยครับ
นี่นะ
ครับ
อันนี้อ่ะ
ไม่เอา
เออ
แล้วแจ็คเก็ตเอาอะไรอ่ะไม่มีแจ็คเก็ต
ไม่เอาเอา
แจ็คเก็ตเขียวปะ
เอา อ่ะ
กางเกง เสื้อตัวนั้นโอเคเนาะ
ครับ
เพื่อนเก็บให้พี่เลยนะ เฮ้ย
เอานม เอานมเพิ่มด้วยเปล่า นมเดนิมอ่ะ
เดี๋ยวจริงสิ ไม่ต้องเป็นไรเลย
ไม่เป็นไรเราเราถ่าย
พี่โซ่ขอ รองเท้าในตู้ด้วยสีดำ
แล้วรถเราอยู่ไหนเดี๋ยวต้องเอา
เดี๋ยวเอาจอดหน้าบ้านก็ได้
เอาโทรศัพท์เอ้ยเอาของเขาไป ออโต้เหรอเอ้ยเอาแวนแวนเหรอ
แวนแวน
นี่นี่เหมือนแม่กลับมานะลูกนะ บายค่ะ
บ๊ายบาย
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 กุญแจรถเปิดอยู่ปะ
เดี๋ยว
พี่ช่วยอะไรปะ ไม่เป็นไรค่ะเอาโน้ตบุ๊กไป นั่งทำงานเฉย เดี๋ยวเอานมดีนี่ไหม กระเป๋าเจลอยู่ข้างหลัง ก็มาโดยที่ไม่ได้สนใจลูกสนใจอะไรเลยเนาะ จริยธรรม มีน้ำเปล่าปะ บนรถมีน้ำเปล่าให้ไหมคะ อ๋อโอเคค่ะ
เอ๊ะ รถได้น้องกินเลย
ได้ค่ะ
อืม กาแฟเหลือไหม กาแฟน้องท่านหน่อย เอ็มนั่งตู้เลยเอ็มนั่งตรงนี้ก็ได้
เดี๋ยวพิมพ์ เดี๋ยวพิมพ์ไลน์หา ไปค่ะ
นี่นี่ พี่ครับ
นั่งนี้ได้เป็นคู่กันค่ะ
เชิญเชิญเชิญ
อ่ะ
โอเค
ข้างใน
อุ๊ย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 
ของเยอะไปหน่อย
เออ นั่งกลางเลย
ข้างใน
ได้คู่กัน โอ้โอ้โอ้ย ทำอะไร ปิดแล้วนะ ปิดนะ โอเคค่ะก็ เดี๋ยวจะไปที่
เมืองสมุทรปราการ
อำเภอเมืองสมุทรปราการเพื่อไปเซ็นนะคะเดี๋ยวปิดไลฟ์ไปก่อน
ลง ไปลงไอ้นี่แล้วก็ไปสนสำราญราษฎร์ใครจะไปก็ไปเจอสำราญราษฎร์แล้วกัน
โอเคเดี๋ยวตอนนี้จะไปที่สมุทรปราการนะคะไปอำเภอเมืองสมุทรปราการแล้วก็
ไปลงบันทึกประจำวัน
อาจไปลงบันทึกประจำวัน แล้วก็จะไป
สนสำราญราษฎร์
สน.สำราญราษฎร์ต่อนะคะ เดี๋ยวจะอัปเดต นะคะ สู้ค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ